โฟกัสอะไรถึงเห็นไม่กระดุมเหรอครับ
โอ้ยโอ้ยเฮ้ยว่าไงที่รัก
คนนี้นะขอคนนี้นะขอโอ้โห
เย้เย้ โอ้
กูอยู่เฉยๆดีกว่า
เสือเสือเฮ้ยดูอะไรกันเดี๋ยวโอ้โหมึงนี่โอ้เกิน
ไปคิดแล้วเหรอ
ไปคิวแล้ว
เมาคีล่า
ล่ะ
ยังไม่เปิดสวัสดีครับ
สัตว์
วันนี้อยู่กับพวกเรา
ช่อง fadsayong Channel ครับ
มาแล้ววันนี้เราก็จะมา
ดีว่ะ
มึงอย่าเพิ่งดูนี่ดีมึงคุยกับกล้องก่อน
วันนี้ดูจากการแต่งตัวครับเราจะมาส่อง TikTok นะครับ ก็ตามธีมเลยครับเราใส่ชุดอะไร
นักศึกษา
วันนี้เราก็จะมาส่องอะไร
นักศึกษา
นักศึกษาชายแหละ
สายหญิง
สาวดิ
อ๋อ
อีกโอ
โอ้ยเสีย
้
โห
ทำเป็นเล่นไป
เชิงหมดเสียเชิงหมดอย่างนี้ตาย หน้ากูมันดีจริงเลยว่ะ
มึงอะไรเนี่ยมึงอะไรกับเพลงนี้เนี่ย ยังไม่จบยังไม่จบครับ
พอ
ยังไม่จบ
โอ้โหกำลังจะโยกแล้วเนี่ยถ้าไม่หยุดอ่ะ
โอเควันนี้อยู่พวกเราเเฝดขี้ส่องครับผม วันนี้เราจะมาส่อง TikTok สเปคก็คือสาวนักศึกษา
นี่เป็น
โอเคนะทุกคน บอกได้เลยว่าดีมาก ถึงน้องๆไม่ดูพี่ก็ดูคลิปเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นั่งดูคนเดียว
เริ่มตัดพ้อแล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บอกเลยใครดูคลิปนี้จนจบคุ้ม
ทำไมวะ
เด็ดๆทั้งนั้น
ใจมันมาแล้วว่ะใจมันมาแล้ว
ก็มึงบอกว่าเด็ดๆทั้งนั้นผมก็เลยโปรโมทให้
อ๋อ
ไอ้ไว้ยังไม่เคยดูนะไอ้ไว้ยังไม่ได้ดูนะ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์บอกเลย โอเคเลยครับวันนี้เราก็อยู่หน้า
เลยครับ
TikTok กันแล้วนะครับผมคนแรกเลยไม่รอช้าคือไม่ไหวแล้วอยากดู
น้องๆครับ คนแรกมาก็ไปแล้ว
โอ้ โอ้ยตรงธีมตรงธีมวันนี้ตรงธีม
ตรงเต็มครับ
เขาให้รักผมเขาให้หัวใจผมครับน้องๆเขาให้กู
ทำไมต้องแอคกันด้วยครับเขาให้กู
ก็ดังกันกี่คนก็ให้ทุกคนแหละ
อ๋อแต่กูไม่ยอมนะกูขอคนเดียวแล้วกันปัดกันมาแล้วนี่
เฮ้ยไม่ได้เขาให้กูคนเดียว อุ้ยอุ้ย
อันนี้
อะไรอ่ะ ไหนทำไมมันคนอย่างนี้เอาดูแรกดีกว่า
โอเคโอเคโอเค อ๋อ
เฮ้ย
คนนี้ให้กูตบให้มาหน้ามึงอะ
เป็นไรบอลมึงเป็นไร
ไม่คนนี้เคยดูแล้ว
อ๋อ
คนนี้
ไปเอาไปหน้าไหนไปดูเนี่ย
ไม่คลิปที่แล้วไม่ไอคลิปนี่ไงผมยาวอ่ะ
เวลาส่วนตัวปะเนี่ย
ใช่ปะสาวผมยาวอ่ะ
อืม
ไหนๆก็ไหนแล้วก็ดูอีกสักคลิปแล้วกันน้องๆ
ฟังเอาไว้ โอ้โห
ธรรมดาที่ไหนล่ะ
ใส่ใจ
ไม่ธรรมดานะครับ
ครับก็
ไอ
ครับก็
เอาโอ้กูสัตว์เล่นนกไอกูไม่ไอ
ไออะไรครับ
I love you
โอ้โหเจ้าชู้ตรงธีม
เอ้ยไม่ใช่ดิโอ้เกินไป
อ๋อ
เน้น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 เจ้าชู้
คนออกไปเลยวันนี้สองรอบสองไงสองรอบสองไงนี่สเปคมันโดนไง
แต่เว้ยมาโดนอีกแล้วปัดเจอนักศึกษาก็นี่ไง
อ๋อ
ไป
คนต่อไป โอ้มาแพ็คคู่อ่ะ
เราต้องใส่แว่นตามเขา
ได้เดี๋ยวหยิบแว่นแป๊บนึง
โคตรแว้นอ่ะเอ้า
เอาเพลงจบว่ะโอ้โห
อีกรอบอีกรอบไปอีกรอบไปอีกรอบไป
อีกรอบ
ไอ้โบ๊ทอย่าขยับเข้าไปใกล้ดิโอ้โห
บางซีนอยู่หมดกูไม่ต้องทำอะไรแล้ว
เฮ้ยเขาแว่นตรงเดียวกูเลยว่ะ
ปัดเอ้ยนายกูขอ มันต้องตรงตีมกับกูเว้ย
โอ้โห ขอหมดเลยเฮ้ยเจ้าชู้ตรงธีม
เจ้าชู้
ตรงธีมครับตรงธีมครับ
หมดไม่คำสิบอก
นี่เลย
โอ้โห
one two three
เสียงเบาหน่อย ร้านอะไรเนี่ยร้านอะไรเนี่ยร้านเนี่ย ต้องไปแล้วล่ะ
ร้านหมูกระทะ
ร้านหมูกระทะ
โอเค
เขาไปกินหมูกระทะเห็นป่ะ เขารีแลกซ์ไง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอานี่เลยดีกว่า เจนโคสวยคนนั้นเอกนามเป็นโคตรรวยจะหมดแต่ล่าชาสุดแต่ก็ชามช่วย
หมูโคตรหมวย
เฮ้ย มองเทพนี่หว่า
ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
กูจำเมกะดุมได้เว้ยเมกะดุม
อะไรมึงจำยังไม่กระดุมเลยเหรอ
มึงดูเมกะดุมมึงดูเมกะดุมอ้าวไม่เชื่อ
ไม่มันถ้ามองเทพจะมี
นี่เข็มกัด
แล้วโฟกัสอะไรถึงเห็นไม่กระดุมเหรอครับ
เฮ้ยมึงฟังเสียงดิโฟกัสด้วย
เอา
เฮ้ยนี่มันมองเทพเหมือนเราเลย
แล้วมึงโฟกัสอะไรถึงเห็นเป็นกระดุมเหรอครับ
โฟกัสที่เม็ดกระดุมไง
ไม่ต้องมองอะไรก่อนเห็นเป็นกระดุมเหรอครับ
เอา พอ
อ๋อ
คือไอ้ผมมันก็มองอย่างนั้นแหละถึงเห็นไหมก็ดูอ่ะ
โอ้โหนี่กูเห็นแค่เข็มขัดก็รู้แล้วเนี่ยเห็นป่ะ
อ๋อเดี๋ยวไปคนต่อไปกันเลยครับ
โอ้โห
เย็ด
กูขอคนกลางแล้วกัน
เฮ้ยกูคนกลางเว้ย
เอาไม่ใช่เหรอ
เอา
เอาเต้นไงอ่ะ
เอา
ปัดเลยไม่รอช้าปัดเลย
ขอคนกลางครับจองคนกลางจองแล้วอุ้ยโห
อุ้ย เอาไม่เป็นไรผิดตีมนิดนึง ผิดตีมหน่อย
ผิดดีแต่มันดีนะ โอ้โหไอ้โบ๊ท
โดยดี ปั๊มหัวใจมันก่อน
ปั๊มหัวใจหน่อยปั๊มหัวใจหน่อยเพื่อน
เฮ้ยมีน้องอยู่ข้างหลังด้วยเนี่ยกูโฟกัสจัดอะน้องข้างหลังอะเห็นเปล่า
เฮ้ยเมื่อกี้ผิดธีมไปชุดมาอะไรต่อ โอ้ยโอ้ย
โอ้โห
อะไรเนี่ย
โอ้โห
โอ้ ถูกตีมถูกตีม
ถูกตีแล้วถูกตีแล้ว
เอาตีมเลยเอาตีม
โอ้โหอย่างนี้
โอ้โห พอแล้วพอแล้ว
โบ๊ทชอบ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  อันนี้โบ๊ทชอบอย่างเลยนี่โบ๊ทชอบจัดไม่ตรงธีมด้วย อันนี้โบ๊ทชอบจัดไม่ตรงธีมด้วยอันเนี้ย
เกินไปนะบางทีอ่ะผมว่ามันเกินไปอ่ะ
มึงนั่งอะไรเนี่ยโอ้โหมันจะเอาเลยครับคนต่อไปคนต่อไป
คนต่อไปคนต่อไป ไม่พี่
เดียวเด็กคนนี้
นี้มันก็โตแล้วนะ
จำเอาไว้นะ
นี่ไม่ใช่กันต้น นี่ครับพี่ตามาแล้วครับ
ใครๆก็ถามหาอยู่นี่ครับ
เราต้องมาให้ถูกธีมเว้ยนี่ไงนี่ไง ปีหนึ่ง อ๋อสวัสดีสวัสดีน้องสวัสดีสวัสดีเฮ้ยปีสองเฮ้ยเพื่อนว่าไงว่าไง เฮ้ยว่าไงที่รัก
เฮ้ย
sorry sorry sorry
ว่าไงที่รัก
ที่รักที่รัก
ไร้ขาด
ถุงกาวเหรอ
มันอยู่ที่ใด ว่าผมจะรีบไปต่อให้เมาแค่ไหนก็ไปหา ว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใดขอกระซิบ
สวยดีแว่นอ่ะสวยดีว่ะเอ้ยมีจีด้วยเอ้ยแมวหลังไม่เฮ้ยไม่ใช่
อะไรไอ้บอสมีอยู่แล้ว
อะไรอะไรเฮ้ย
ใครอยากรู้
เฮ้ยคนต่อไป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 เลย
อ๋อโอเคโอเคไม่พูดแล้วไม่พูด
คนต่อไปคนต่อไปเว้ยเพื่อนคนต่อไป
โอ้โห
เจอคนจริงใจ
มีไหมแถว
มีครับ
ไม่กูว่ามึงไม่น่านะ
คือถ้ามึงจริงใจนะที่ผ่านมามึงก็ไม่ได้แสดงว่ามึงจริงใจเลย
เมื่อกี้ตอแหล
อ๋อ
คนข้างบนตอแหลหมดเลย
โอ้โห
สุดจริงคนนี้
ต้องตรงธีม
ไม่ใช่อันนี้ไม่ตรงธีมโอ้โห
เอาโอ้โห อันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
โคตร
ไม่มีหรอกลากิน มีแต่แก้มนิ่ม
โอ้
จะรักไหม
เฮ้ยมือเนี่ยตีแล้วเลยเนี่ย
ขำไอ้โบ๊ทว่ะ
กูว่านะมันอาจจะตรง
มือเนี่ย
step กับไอ้โบ๊ทเลยอะนักศึกษาอะไรเงี้ย
no no no
โบ๊ทชอบ
ถ้าเธอมีปัญหาใส่ชุดนักศึกษามาเลยครับไอ้น้อง
ไปเบอร์สองไป
คนต่อไปครับคนต่อไปครับน้องๆ
โอ้โห
สตันกูสตันเลย
ให้ทุกคนเลยเนี่ยข้างหลังอ่ะให้พวกมึงหมดเลย
แล้วข้างหน้า
คนหน้า
โอ้ไม่กล้า
ไม่กล้า
โอ้
โอ้ป๊
ไม่กล้าโอ้โห
อตเองก็ถอยไป
โอ้โห
ป๊อตเองก็ถอยไป
อันนี้คือชงแบบ
นี่เดี๋ยวกูเล่นใหม่แบบให้ดู
มึงเล่นหน่อยไม่ได้เหรอ
เอาใหม่
เทคสองเทคสอง
เนี่ยเดี๋ยวกูให้ทุกคนเลยข้างหลังเนี่ยอ่ะ
อะไรข้างหน้า
แล้วข้างหน้า
กูเอง
โอ้โห ทุกคน
ก็อย่างนี้ดิ
มันเอาทุกคนจริงๆไอ้เหี้ยไว้ไง
กูเอง อย่ายิ้มดิอย่ายิ้ม
อุ้ยเอาให้ตรงธีมนะเอาให้ตรงธีมนะ
อุ้ย อันแรกเลยอันแรกเลย เย้คนน่ารักอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหลิ้น
ทำไมไม่เคยเห็นหรอ
ไม่เคยอันนี้นี่ก่อนนี่ก่อน
ย้อนเวลากลับไป
เธอคงจะปีสามแล้ว
ครูภาษาไทยป่ะ
เรียกพี่ไม่ถนัดเรียกที่รักได้ไหมครับพี่ครับ
สาวเหนือเชียงใหม่
เชียงใหม่
โอ้โห
อยากจะจองอะไรรักอะไรใจฟ้อง
คือดีอ่ะ
คือใครก็ได้อย่าไปเล่นสู้ไอ้โบ๊ทกูบอกแค่นี้คือ
บางคน
สู้
สู้มันไม่ได้อยู่แล้ว
มันไม่ได้จริงว่ะ
ไม่รู้ไงว่ามึงอ่ะมันใจมันไปแล้วอ่ะแต่กูรับผิดชอบเอง
รับผิดชอบ อันนี้คือที่โบทต้องเป็นอย่างนี้เพราะบาสต้องรับผิดชอบ
โอ้ไม่เกี่ยวหรอกให้กูเล่นก็เล่นได้
อ๋อ ไม่
เอาคนเอาไปเลยคนเอา
คนต่อไปเลยคนต่อไปเลย
ไปเลยคนเอาไปเลยครับ
เฮ้ย
เฮ้ย อ้าวคนต่อไปต้องไอ้บาสกันแล้วกันใช่ป่ะ
ยังคนนี้ได้ของคนนี้ได้ของ
เย้ โอ้โห
โอ้โห
โอ้ ดูดีๆดูดีๆน้องๆดูดีๆ
ตำส้มตำเลยครับแบบนี้
เดี๋ยวกระดุมขาดหรือเปล่า
ดูดีดูดีดูอีกทีมึงจะรีบไปไหนอ่ะโอ้
ฮะ อ๋อ เอาเดี๋ยวโอ้มากันอะกันมา
โห ไม่ เฮ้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 
โอ้โหดีไปหมด
เออดูสักหน่อย
ถามจริงใส่ชุดนักศึกษาแบบนี้ไปเรียนนี่กูว่านะไม่ได้เดิน
นี่ก่อน
ขำที่อะไรเนี่ย
ไปไม่ถูกเลยกูไปไม่ถูกเลยกู
กูขอจิ้มมึง
เอาแบบตรงธีมน่ารักน่ารักป่ะ
เอากลัวเหรอ
เดี๋ยว
กูขอจิ้มมึง
ขอจิ้ม
ขอจิ้มมึงดิ
ขอจิ้มคลิป
คลิปนี้เอาคลิปนี้เอาคลิปนี้
อ๋อคลิปนี้คลิปนี้
เอาแบบใสๆบ้างเออแบบนี้แหละที่ผมชอบแบบเนี้ยจริงๆ
เหรอ
กูเห็นก็ชอบทุกคนอ่ะ
ตอนแหล
ไอ้โบ๊ทบอกได้ทุกแนว เพื่อนผมเป็นของจริงครับทุกคน ดูดิไม่สนใจอะไรเลย ไม่เห็นเป็นไงเป็นไง พอ
พอไปคนต่อไปดีกว่าครับ <coughs> คนต่อไปเลยครับน้องๆ
เฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยวกูเล่นอะไรได้บ้างเนี่ย
ไม่เอาจะไม่พูด
ไหนเราไม่มีสิทธิ์ป่ะคนเนี้ย
คนนี้ทำอะไรได้บ้าง คนนี้ทำอะไรได้บ้าง
ยังชอบเลยว่ะคนเนี้ย
คนนี้ทำอะไรได้บ้างนี้
ต้องดูหน่อยแล้วนะต้องดูหน่อยแล้วนะ
คือบัตรได้ปะเออดู
อุ้ย
คุ้นอ่ะโคตรคุ้นอ่ะคนเนี้ย
คุณนะคุณนะ
คุ้นมากอ่ะ
กูอยากดูคลิปเนี้ย
เดี๋ยวดูคลิปนี้คลิปนี้คลิปนี้
คมนั่นเนี่ย อุ้ยมีคน
โอ้มันยิงคมนะนี่
อุ้ยคม
ยิงคมนะเนี่ยไอตัวเนี้ยยิงคมนะเนี่ย
คมเลย
คมนั่นเนี่ย
ด้วย มันซ้ำแล้วอ่ะ
เล่นหน้าเล่นตาเฮ้ย
เล่นหูเล่นตา
เล่นลิ้นเปล่า
เฮ้ย
ว่าแล้วไอ้บ้าถึงชอบอย่างเงี้ย
อ่ะอีกสักคลิปอีกสักคลิปไป
เอามันเอาอีกสักคลิปไป
เล่นหน้าเล่นตาอีกแกมึงยอมปะนี่
ฮะ
ต้องยอมปะคนเนี้ย
ยอม
โอ้โอ้โอ้พูดอย่างนี้ไปคนต่อไปดีกว่าครับน้องๆคนต่อไปดีกว่าครับ
โอ้จบแล้วจบแล้ว
คนนี้ผมไม่ยุ่งนะเขามีเจ้าของแล้ว
อ่ะคนที่ผมยุ่งอะทำไมอะ
โอ
แต่ผมไม่ค่อยชอบเจ้าของเลยเนี่ย
้ โอ้
อยากจะแบบว่า
พูดอะไรไม่ออกเลยวะเฮ้ย
อะไรอ่ะเฮ้ย
ไปต่อ เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ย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 
ออกตัวออกตัวครับน้องๆดูออกตัวครับออกตัว
ฮึบโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเพิ่มเสียงกันดิ
เพิ่มแล้วลูก
โอ้โหนำหน้ามาเลยวะเฮ้ย
ดูคอดูคอด้วย
นำหน้ามาเลยครับคอนำหน้ามาเลย เจ้า ไม่เฮีย ท่ายังปั่นอ่ะจะดูดิ
เฮ้ยเฮ้ย
คลิปนี้โบสมาจริงวะ เฮ้ยพอละพอละปัดเข้าไปดู
ปัดหวังผลปัดหวังผลนะเฮ้ยตรงธีมไอ้นี่ตรงธีมเชื่อกูนี่ตรงธีม
นี่ไงตรงตีม หวานกว่าเอ้ยอะไรขาด
จะขาดแล้วนั่นอ่ะ
โอ้โห ไอ้โบส
กูไม่ต้องบอกก็น่าจะรู้
ไอ้โบส
เกือบแล้วอ่ะเพื่อน
ลูกอม
ว่าวันเนี้ยช่องกูบินแน่ ดูใส่กระโปรงยาวๆมั่ง
เขาก็เรียบร้อยเหมือนกันนะเนี่ย
คอเขาดีอีกแล้วอ่ะคอเขาดีอีกแล้วอ่ะ ไม่ว่าเพลงไหนคอเขาก็ดีเสมอไป
ไปคนต่อไปฮึบ
เอาคนนี้ไงที่มึง
เฮ้ยคุ้นๆนะคนเนี้ย
เพลงต้นคลิปนี่
เออว่ะเฮ้ย เมาคีเมาคี
เมาค
เมาคีเฮ้ยีเมาคี เฮ้ยเฮ้ยเมาคีน้องเมาคีเขาเมาคีนี่
นี่
โอ้โห อยากเป็น <coughs> เสือเลยครับเอ้ยอยากเป็นเหยื่อเลยครับผู้ผิด
อ๋อมันตรงธีมดิชุดนักศึกษา
เอ้ยเนี่ยตรงธีมเชื่อกูวันนี้ตรงธีมสุดแล้ว
ข้าเขาบอกเบาได้เบา
เป็นไรเป็นไร
เป็นไรเนี่ยเป็นไรเนี่ย
เมื่อย
ทำไมถึงเมื่อย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยจริงไม่มีอะไรเลยนี่
เฮ้ย
เยส เอามีเพื่อนเลยว่ะ
เจอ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 
ปัดดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยคลิป
คลิปแรกเลยคลิปแรกเลย
เฮ้ยแต่ไม่ตรงธีมอ่ะ
อ้าวเมาคีแล้วอ่ะ
เจอ
ชอบท่านี้ เฮ้ย
อ๋อ ไหนอาการนะอาการนะ โอ้โห
โอ้ตรงธีมเต็มเลย
โอ้โหตรงธีมทั้งนั้นเลย
เอาแบบลุยเดี่ยว โอ้โห นิ่งไว้บนนิ่งไว้
อาการเสียอาการมาแล้วกูเนี่ยไปไปต่อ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 
แต่มาคนที่จัง
เชี่ยนิ่งๆแต่ยิ่งใหญ่ นิ่งๆแต่ยิ่งใหญ่
มาหน่อยมาหน่อย
ไป
น้องๆกลัวหมดแล้วเจอคลิปนี้ไปน้องๆกลัวหมดแล้วโอ้โห
เย้เชี่ยคนน่ารักอ่ะโอ้โห
มึงโดนสะกดจิต
ไอ้เหี้ยกูดูมาทุกคลิปใหม่กูต้องมานิ่งกับคนนี้วะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาอีกแล้ว
ทำไมเล่นไป
ทำอาการกูหายเนี่ยไม่ได้คนนี้ร้ายกาจ
เอาอาการกูหายว่ะ
ทำไม ไม่ใช่
โอ้โหลูกตา
โคตรสุดอะครับน้อง
นิ่งๆ ไปไป
พอลิขสิทธิ์แล้วกูคนนี้คนนี้อันตรายติดป้ายไว้เลยอันตราย
อันตราย
ดูแล้วเหมือนโดนสะกดนะ
โปรดใช้วิจารณญาณการดูครับ
ไปต่อ เอ้า จบแล้ว
นอกเรื่องนี่นอกเรื่อง
หมดแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็คือเอาใจบ้านนะครับ
โยนขี้ โยนขี้
ทุกคนครับเอาใจบาสย้อนกลับไปดู
เฮ้ยว่าไงที่รัก ไม่
นี่เห็นไหมเอาใจใครกันแน่
ไม่ใช่
ไม่ก็ดูโอ้โหอุตส่าห์หาให้ต้องคนนึงอ่ะคิดดูเถอะอ่ะโอเคครับสำหรับวันนี้ใครชอบคลิปนี้ แล้วก็อยากให้ทำสเปคไหนอีก
ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์
ใช่ผมชอบผมก็กดไลค์
โอ้แม่นาลีหมู่ห้า
โอ้แม่สาวบางโพ
สาวบางโพมันโก้
มาจากไหนวะเนี่ยสาวบางโพ
ไวอากา
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกด
ไลค์ แชร์
กด
Subscribe
ที่สำคัญอย่าลืมกด
กระดิ่ง แล้วก็นั่นนะครับแฟนเพจด้วย
เป็นเพจแฝดสยองนะครับแล้วเม้นมาครับคนไหนเด็ดเอ้ยสวยสุดคนไหนสวยสุดเม้นมาแล้วก็อย่าให้ส่องใครต่อเม้นมาอีกเหมือนเดิม
ส่องสเปคไหนต่อ
แล้วก็อย่าลืมกระทืบมาไลค์มันด้วยนะกระทืบไลค์
กระทืบไอ้โบ๊ทด้วยนะครับฝากด้วยครับ
วันนี้พี่คือนิ่งที่สุดแล้วครับนิ่งสุด
ย้ำ เหมือนเดิมที่ทำไปคืออะไร
ย้ำ คือตั้งแต่ต้นคลิปทุกอย่างทุกคลิปมันคือการแสดง
โอ้โห
กูชอบ
ใช่ว่ะ
กูอยากชอบเลยวะนี่
ปิดกล้องเลย
แสดงกันจบคลิปอะ
นี่พอใส่แว่นปุ๊บจะกลายเป็นคนเดิม
ฮึบ
เฮ้ยเมื่อกี้ทำอะไรกันวะ
ปุ๊บถอด
อุ้ย
โอ้ยเหี้ยแม่งโคตรสุดเมื่อกี้
ใส่ใหม่ดิใส่ใหม่ดิ
เฮ้ยมึงพากูไปทำอะไรตรงนี้เนี่ย
โอ
เฮ้ยทำพามาตรงนี้ก็เมื่อกี้มึงมานั่งแล้วก็
้
โอ้ยไอ้คนชื่อคิมอย่างสวยอะเมื่อกี้อะ
โห
ใส่เหมือนเดิมเลย
ไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่า